วันนี้มีความวุ่นวายที่ฝรั่งเศสครับ
ค่ะ
เพราะว่าสถานที่สำคัญที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะครับแล้วก็พระราชวังแวร์ซายถูกแจ้งเตือนว่าเดี๋ยวจะมีการก่อการร้ายครับ เมื่อวานนี้ครับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์และพระราชวังแวร์ซายถูกขู่วางระเบิดครับเจ้าหน้าที่ต้องอพยพนักท่องเที่ยวออกมาและพอเข้าไปตรวจสอบในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์และก็พระราชวังแวร์ซายแต่ว่าการตรวจสอบไม่เจอสิ่งต้องสงสัยแต่อย่างใดนะครับ และในเวลานี้รัฐบาลฝรั่งเศสเองก็ยกระดับครับเอาทหาร 7,000 นายไปดูแลความปลอดภัยตามสถานที่ต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะถึงแม้ว่าตรวจสอบไม่พบแต่ว่าก็ต้องอพยพไปก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะทางด้านสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสมีการแจ้งเตือนคนไทยค่ะบอกว่าตามที่ทางการฝรั่งเศสได้ประกาศยกระดับการเฝ้าระวังสถานการณ์การก่อการร้ายภายในประเทศเป็นระดับสูงสุดหลังจากเกิดเหตุผู้ร้ายใช้มีดทำร้ายร่างกายคนในโรงเรียนที่เมืองแอรัสและการอพยพผู้คนออกจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์และพระราชวังแวร์ซายรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอื่นๆเนื่องจากทางการฝรั่งเศสได้รับการแจ้งเตือนนะคะว่าอาจจะมีการวางระเบิดในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ
ก็มีการออกมาเตือนประชาชนคนไทยด้วยนะครับนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ยังอยู่ในฝรั่งเศสณตอนนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมชนต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้ก็ต้องเลี่ยงนะครับไปตรวจสอบเส้นทางการเดินทางแล้วก็ขอเปิดทำการของสถานที่ต่างๆรวมทั้งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยปฏิบัติตามคำแนะนำของทางการฝรั่งเศสอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วถ้าคนไทยที่อยู่ที่นั่นมีเหตุด่วนเหตุฉุกเฉินต้องการขอความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตของไทยเราที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็ติดต่อหมายเลขฉุกเฉินได้ดังต่อไปนี้นะครับบวก33นี่คือรหัสของประเทศนะครับบวก33 603 599 705แล้วก็บวก33 646 719 694มี2หมายเลขให้ติดตามแล้วก็ติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ